ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชกันอีกนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ ไอ ดี Server ห้าสองหนึ่ง เอ้ยไม่ใช่ ห้าหนึ่งเก้า นะครับผมเราไม่ได้ไปกันนะ ห้าสองหนึ่ง คิดว่าไม่น่าจะได้ไปนะทุกคน ห้าสองหนึ่ง เดี๋ยวดูกันอีกที ว่าเราจะได้ไปแจมเซิร์ฟเวอร์ ห้าสองหนึ่ง กันไหมครับผมแต่สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี Server ห้าสองหนึ่ง ก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับผมเป็น ไอ ดี ดอง Server ห้าสองหนึ่ง ไอ ดี ละยี่สิบบาทนะทุกคนสามารถสั่งจองกันมาได้นะครับผมวันนี้ก็ขายไปมากกว่าหนึ่งร้อย ไอ ดี นะทุกคน เออขายไปมากกว่าหนึ่งร้อย ไอ ดี นะคือแบบทำตั้งแต่ ตีห้าทุกคนแบบเพิ่งจะมาว่างอัดคลิปตอนเนี้ย เออเนี่ยเพจยังเคลียร์ไม่เสร็จเลยสำหรับเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเก้านะครับผม มาดูกันวันนี้ อัปเดตพลังกันหน่อยก็อยู่อันดับที่สิบแปดนะทุกคนคือยังไม่ดันพลังนะ แบบเขาไปเวลหกสิบ หกสิบเอ็ดกันหมดแล้วนะพวกเหล่าตัวบั๊กของทั้งหลายนะ top สิบคือไปเวลหกสิบ หกสิบเอ็ดหมดแล้วนะผมยังอยู่ที่เวลห้าสิบเก้าอยู่เลยนะครับผมวันนี้ ก็เหมือนเดิมครับผม วงล้อเขาเอาแต่พลังงานนะครับผมนี่พลังงานช็อกโกแลตสีแดงเนี่ย แล้วก็มาดูกันที่โซน รางวัลวันนี้ผม ซื้อ เอ้ย เดี๋ยวผมเก็บเพชรไปซื้ออันนี้ดีกว่า นี่ครับผม โซนรายวันก็ซื้อพลังงานถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะทุกคน แล้วก็กำลังถึงเก้าสิบห้านะสำหรับผมนะ ผมซื้อกำลังถึงเก้าสิบห้า แล้วก็โกนะครับผมประมาณนี้ มาดูกันว่าผมจะซื้ออะไร เออ นี่นี่แพ็คนี้แพ็คนี้แพ็คนี้ นี่ซื้อไปอีกแพ็คหนึ่ง เป็นหินปลุกตื่นปีศาจนะทุกคน ซื้อไปเลย แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมปลุกตื่นโซนิกมานะ ปลุกตื่นพลังประชาชนก็คือแจกเป็น skin โซนิกฟรีนะครับทุกคนสวยๆนะ skin นี้ก็เข้ามาทำกิจกรรมก็ได้นะครับผมและสำหรับไออย่างที่เมื่อวานที่ผมบอกผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ เออกิจกรรมอะไรนะ หาหาก่อน กิจกรรม ขอพรปีใหม่ผมขอไปวันพรุ่งนี้นะทุกคนวันนี้ไม่ทันจริงๆขอเป็นวันพรุ่งนี้นะเออกับการอธิบายกิจกรรมนี้นะว่าใช้เพชรประมาณกี่เพชรนะทุกคน เพราะวันนี้ไม่ทันจริงทุกคนนั่งฟาร์มไอดีทั้งวันเลยก็ยอดการตอบรับดีมากนะทุกคนสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาสั่งจองกันได้นะครับผม ไอดีละยี่สิบบาทเท่านั้นแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะใครที่ซื้อไอดีร้านผมไปก็สามารถเป็นเหมือนมีตายเกิดอะในวงล้อแจกเงินสองร้อยห้าสิบบาทในวันที่สิบนี้ได้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ไปคอมเมนต์โพสต์เอ้ยไม่ยังไม่ไปคอมเมนต์ใต้คลิป อี พี สิบ ก็อย่าลืมไปคอมเมนต์กันนะครับผมเข้าร่วมกิจกรรมฉลอง หนึ่งพัน subscribe กันนะครับผมอืม เดี๋ยวผมลืมปิดอันนี้อึ๊บ ปิดห้ามรบกวนก่อน โอเค ก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันได้นะครับทุกคน วันนี้พลังก็ประมาณนี้มาอัปเดตตัวละครกัน ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปครับผม เราใช้เป็น เซตทีมนี้นะในการทำพลังนะทุกคน ส่วน พี วี พี ก็ใช้เป็นคอซอมบี้แมนนะครับผม ไว้ให้สำหรับเจ้าของใหม่ ไปจัดกันเลย เพราะว่า ไอ ดี นี้เวลเจ็ดสิบเราแจกแน่นอนนะทุกคน เวลเจ็ดสิบเราแจกแน่นอนนะ น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งนะทุกคน ซีรีส์เล่นอย่างฟรีของเราก็จะจบลงไปแล้วครับผม แต่เดี๋ยวผมก็จะหาซีรีส์ใหม่ๆมาทำให้คุณผู้ชมดูกันแน่นอนนะครับผม เราจะไม่ห่างหายกันไปอย่างแน่นอนนะทุกคน ไม่ว่าจะไปลงเซิร์ฟไหนเดี๋ยวหาเซิร์ฟสวยๆกันก่อนละกัน ห้าสองหนึ่งก็น่าจัดนะ เอาเป็นว่าผม จะไม่ขอรับปากแล้วกัน แต่ก็ห้าสิบห้าสิบแล้วกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งนะ ว่าลงดีไม่ลงดีเดี๋ยวดูดูคืนนี้ก่อนเออเบลอหมดแล้วทุกคนเบลอจริง นั่งฟาร์มไปนี้ตั้งแต่เช้า ก็ไม่น่ามีนะวันนี้ ก็มีกิจกรรมนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันพรุ่งนี้นะ มาดูกันที่เฮาส์กันก่อนนะครับผม เออสำหรับวันนี้เซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งเปิดใช่ปะสำหรับใครที่อยากเป็นสายฟรีแบบว่า top เซิร์ฟก็สามารถไปย้อนดูคลิปของผมเล่นอย่างฟรีตั้งแต่ อี พี หนึ่งได้เลยนะครับผม ก็ลงยิมขั้นสูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขั้นต้นอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขั้นกลางอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังประมาณนี้นะทุกคน ส่วนห้องวิจัยก็ยังปลดไปได้แค่สองห้องนะครับผม แล้วก็ figure ยังอยู่กลุ่มที่หกเหมือนเดิมนะ สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผม ก็คือยังไม่ได้แทบแบบ ไม่ค่อยได้มีเวลามาเล่นเลยวันนี้แบบไม่ดันพลังเลยก็เดี๋ยวเราไปยัดพลังกันไว้หกสิบสองผมดองป่องม่วงไว้แล้วทุกคนคือ อย่างที่บอกอะทำไมเขานำเรากันไปใช่ไหมถ้าไล่ดูดีๆเขาก็จะแบบ ส่วนมากก็จะเวลหกสิบกันหมดอ่ะยังมีห้าสิบบ้างนะเดี๋ยวผมขอส่องหน่อยส่องหน่อยโหดูดิก็จะแบบพวก เอส เอส อาร์ บวกอะเออทั้งนั้นเลยอะเซิร์ฟเนี้ย ดูดิ เอส เอส อาร์ บวกทั้งนั้นเลยทุกคนที่แบบ top เซิร์ฟอะ คือ เอส เอส อาร์ บวกมันทำให้พลังมันโดดเว้ย ก็เราแค่ไม่ไม่อ้างกันดีกว่าทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเรายัดแซงกันที่หลังนะครับผม สำหรับ ซีรีส์นี้นะผมแซงแน่ทุกคนเรื่องหกสิบสองโอ้ไหนแบตเตือนในนู่นในนี่ วุ่นวายหมดเนี่ยยังอัพได้อีกนะทุกคน คือทรัพยากรเราแบบไม่พอจริงโกแบบผมบอกตรงโกแม่งหมดทุกวันจริงๆนะทุกคนเออ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมที่ติดตามซีรีส์เล่นอย่างฟรีของเราจนมาถึงเกือบจะสุดทางดีกว่าผมว่าเลยครึ่งทางนิดนึงนะสำหรับซีรีส์เล่นอย่างฟรีนี้นะครับผมแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการมาอุดหนุน ไอ ดี ดองของผมด้วยนะครับผมเออ ก็คือทำกันไม่ทันไปเลยแล้วคือผมขอสงวนสิทธิ์ให้คนที่โอนก่อนนะครับผมจะทำให้คนที่โอนก่อนนะครับสำหรับคนที่จองเฉยๆก็จะรอหลังเลยนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับ ไอ ดี ดองนะครับผมแต่เข้าร่วมกิจกรรมกันทุกคนแน่นอนนะทุกคนไม่ว่าจะคนซื้อหรือคนไม่ซื้อแต่คนซื้อผมก็อยากให้อภิสิทธิ์เขานิดนึงเออ ก็ไปรอลุ้นกิจกรรม ฉลองพัน subscribe แจกเงินสองร้อยห้าสิบบาทกันนะครับผมเออสำหรับวันนี้ก็มา
趣味で。
ดูที่ story ก็ยังเหมือนเดิมทุกคนขาดอีกสามรูปทุกคนดันพลังได้อีกนะคนในกิลวอนส่งหน่อยนะครับผมแล้วก็ทักษะก็อีกเท่าไหร่เนี่ย อีกสี่อันพรุ่งนี้น่าจะได้อัพแต่ทุกคนน่าจะได้เปลี่ยนเป็นขั้นนิยมก็ดันพลังกันไปอีกนะทุกคนเออ เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อย แล้ววันนี้ก็มีศึกดวลด้วยนะเออวันนี้มีศึกดวลวันแรกของเซิร์ฟห้าหนึ่งเก้าไปดูกันดิ ว่าใครตัวตึงแชมป์อืม คนนี้ทุกคน ตัวตึงแชมป์นะครับผมเออแบบทัตสึมากิน้อยตึงๆอ่ะเออ แล้วคนนี้ก็โอ้โหทัตสึมากิกับฟูบุกิพี่น้องกันเลยเนี่ยเอาแชมป์ฮีโร่แชมป์ปีศาจเนี่ยทุกคนสุดจัดนะ แต่วันนี้ผมเพลียจัดอะผมบอกเลยผมเพลียจัด เออเดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็น่าจะลงไปนอนแล้วนะทุกคนตัวหลักก็สี่แปดหกก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยนะทุกคนวันนี้แบบ เพลียจริงๆ และสำหรับห้าสองหนึ่งเดี๋ยวยังไงก็มารอลุ้นกันนะว่าผมจะลงหรือไม่ลงนะทุกคน ก็ ห้าสิบห้าสิบละกันเออสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอัปเดตแล้วก็ ขอบคุณทุกชมที่รับชมจนมาถึง ซีรีส์นี้นะครับผมใกล้จะจบแล้วทุกคนเลยครึ่งทางมาแล้ว ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมใครสนใจดีดองเซิร์ฟเวอร์ห้าสองหนึ่งก็สามารถติดต่อมาใต้ เฟซผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะปักเฟซผมไว้ในใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม แล้วก็กราบขอบคุณทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนกันมาตลอด สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ